โทรศัพท์เพิ่งแบตหมด
นี่
เสียบอะไรอ่ะ เอาไปถึงในบ้าน
โอ้ยชักเยอะแล้วชักลอยสูงแล้ว
ใช่มันอยู่ในเรื่องถูก
เริ่มสูงแล้วเนี่ย
มันลอยขึ้นเรื่อยๆนะ
เริ่มจะเริ่มจะปิดเริ่มจะปิดเขาแล้ว ถ้ามันสูงมาเดี๋ยวก็จะมองไม่เห็นฝั่งนู้นเลยแหละ
เนี่ยลูกเนี่ยจะเหลือถ้าถ้าสูง
แต่กลัวดวงอาทิตย์จะมาก่อน
ถ้าถ้าไม่ไอ้นี่ก่อน
ดวงอาทิตย์มาก็หมดเลย นี่ ห้วยกุ๊บกับอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ อุณหภูมิ สิบเอ็ด องศา สิบสอง องศา เวลา หกนาฬิกาสี่สิบเก้านาที อากาศเย็นสบายเนี่ยมี ผิงไฟ เออเยอะขึ้นเยอะขึ้นเลย นี่ลอยสูงแล้วนู่นตรงอันเล็กก็จะมิดแล้ว นี่ตรงนี้จะมิดแล้วจะมิดยอดแล้ว
เอา เอา ผมว้าว เขาบอกว่า ซื้อมา
เรโม
กินมาก โอ้
อุ๊ย
นั่งก่อน ออกจากออกมา
เออว่าทำไมเหล้าเหลือเยอะ
รูในนั้นแหละไม่ต้องขากลับไม่ต้องซื้อแล้ว
มุมอื่นไม่มีครับมุมเต็มไปหมดเลย
ออกไปเลย ไม่หนาวแล้ว
โอเค โอ้จุดไฟให้อ่ะ
ไม่ได้เลย
ไอ้น้องไอ้น้องอ่ะไอ้น้องคนที่เขามาจุดไฟเขามาแต่ตอน
ห้วยกุบกับ
พี่เขาบอกว่าถ้าผมมาจุดไฟให้เรียกเขาได้เลย
ติดเป็นเลย
มองไม่เห็นวะ
ว่าชาร์จแบตตรง
มองไกลๆตรงนั้นเหมือนเขื่อน เจเจมเจมเจมคือพี่เจเจคือน้อง
เช้าวันที่สามสิบ
เป็นเด็กอีสานฉันเคยทำอะไรเรื่องนี้แล้วก็ย้ายมาอยู่ที่กรุงเทพ
ธันวาคมสองห้าหกเจ็ด ที่ห้วยกุบกับ
ฉันเคยไปตบเพื่อนข้างบ้านแล้วแล้วแล้ว
อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่
ต่อยเตะแบบ
เนี่ยมีทะเลหมอกนะ
แล้วก็เอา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 ขาหลังเด็ดทีไปทีแล้วคือมันล้มไปเลยแล้วเขาตบได้มันมันไม่ได้ล้มมันขึ้นมาตั้งท่าจับ
ตรงนี้เยอะเลยเนี่ย ร้านข้าวซอยอิสลามเชียงใหม่
เป็นแบบเหมือนคล้ายๆปอเปี๊ยะอิสลาม เนื้อจ้า
มาแล้ว
เนื้อค่ะ
อ้าว
เนื้อค่ะ
อ้าว
ไก่ค่ะ
อ้าว
และอีนู่นแม่ใครอ่ะ ร้องลูกไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง
แม่แม่ไม่ได้ไม่อยากเปิดแต่มันเปิดไม่ได้จริงๆร้องไห้ทำไมลูก
เห็นไหมมึงพูดไอ้ลูกน้อยใจ
โอ้ยยาวอย่าตีนกู
ห้วยกุ๊บกับ อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ เช้าวันที่สามสิบธันวาคม สองห้าหกเจ็ด เวลาแปดนาฬิกายี่สิบห้านาที ทะเลหมอกยังไม่มีเอ๊ยยังไม่หมดนะนี่เห็นยัง นี่กว้างไปนะอู้น ข้างล่างเป็นแม่น้ำแม่แตง แม่น้ำแตงครับ เนี่ย นี่ทะเลหมอกนะ เขาบอกเที่ยงคืนก็เห็นแล้ว แต่ไม่เห็นหรอกมืดตึ๊บเลย สวยนะ นี่นะถ่ายรูปกันเนี่ย ภูเขาล้อมรอบเลยนะอยู่บนยอดเขานะ บ้านพักเนี่ย คืนละ คืนละหกร้อยบาทต่อคน นี่วสองวสอง ห้วยกุ๊บกับ ห้วยกุ๊บกับแม่แตงเชียงใหม่ สามสิบธันวาคมสองห้าหกเจ็ด